ท่านประธานที่เคารพกระผมนายAbhisitOrgเวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับชี้แจงสมาชิกที่เพิ่งอภิปรายจบไปในบางประเด็นที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ ประการแรก ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ขอความกรุณา แยกแยะ สิ่งที่รัฐบาลและก็เจ้าหน้าที่ กำลังดำเนินการอยู่ ผมจำเป็นที่จะต้องย้ำครับว่า รัฐบาลไม่เคยกล่าวหาพี่น้องประชาชน ที่มาชุมนุมโดยปราศจากอาวุธว่าเป็นผู้ก่อการร้ายครับ รัฐบาล เข้าใจแล้วก็ยอมรับสิทธิของพี่น้องประชาชน ที่มาชุมนุมด้วยความเข้าใจ ว่ามาเรียกร้องสิ่งที่เป็นความถูกต้องความเป็นธรรมหรือประชาธิปไตย แต่ในการชุมนุมสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีกลุ่มคน ที่มีอาวุธ แล้วก็ใช้อาวุธในการก่อการร้ายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับเพราะฉะนั้นอยากจะกราบเรียนว่าต้องแยกแยะคนสองกลุ่มนี้ออกจากกันนะครับ เรื่องของการที่ท่านได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยมีอยู่บางประเด็นที่ผมคิดว่าอยากทำความเข้าใจ ประการแรกที่บอกว่ารัฐบาลเร่งรีบในการเสนอพรบงบประมาณนั้น กราบเรียนว่าที่เราตัดสินใจใช้ช่วงเวลานี้เนี่ย เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาโดยฝ่ายนิติบัญญัติ หนึ่งร้อยห้าวันในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร บวกกับยี่สิบวันของวุฒิสภาครับ เพราะฉะนั้นที่เราเสนอเข้ามาและตามกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ย เขาจะนับจากวันที่เราส่งเอกสาร ถ้าเราพิจารณาเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็หมายความว่าให้เวลากับกรรมาธิการมากเท่านั้น อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่สำหรับฝ่ายบริหารครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพรบงบประมาณก็จะไปใช้วันที่หนึ่งตุลาคมเหมือนเดิมครับ เราก็เผื่อเวลาสำหรับการพิจารณาของกรรมาธิการให้มากขึ้น แล้วก็เผื่อเวลาว่าเมื่อผ่านสภาแล้วจะต้องผ่านกระบวนการอื่น ก่อนที่จะนำใบประกาศในราชกิจจาเนี่ยให้ทันในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับอันนี้คือเหตุผลในเรื่องของกรอบเวลาของการพิจารณางบประมาณ ประเด็นที่สองครับ ในส่วนของ การพูดถึงว่า ควรจะเร่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ประสบกับความเดือดร้อนของจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ขอเรียนนะครับรัฐบาลไม่ได้ช้าเลยครับ เมื่อวานคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการพิจารณาอนุมัติ หลักการในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ มีการอนุมัติหลักการและ งบประมาณไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับทั้งกรณีของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ในการทำมาค้าขายเพราะถูกวางเพลิง มีการจัดงบประมาณในเรื่องของการดูแลลูกจ้าง พนักงานที่ถูกเลิกจ้าง มีการจัดมาตรการสำหรับผู้ค้ารายย่อยซึ่งประสบปัญหาค้าขายไม่ได้มาสองเดือน แล้วก็ต้องเสียค่าเช่า นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เดินหน้าเต็มที่เช่นเดียวกับงบประมาณในการที่จะฟื้นฟูชุมชนและก็เยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่ามาเสนองบประมาณที่นี้แล้วไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการฟื้นฟูได้นะครับส่วนปัญหาในเรื่องของเคอร์ฟิวนะครับ ก็มีการลด <coughs> เวลาของการเคอร์ฟิวโดยลำดับ แล้วก็จะเร่งในการที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ก็ต้องขอเรียนครับ ผมก็เข้าใจหัวอกของพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะมีรายได้ในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน แต่ต้องนึกถึงหัวอกของพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากครับซึ่งยังรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะก็ยังมีกลุ่มบุคคลซึ่งเคลื่อนไหวบ้างแม้กระทั่งพูดในลักษณะข่มขู่บ้างว่าจะยังมีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่มีการใช้ความรุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะหาความพอดีในส่วนนี้ สำหรับรายละเอียดงบประมาณนะครับคงจะมีเวลาในการชี้แจงในอีกหลายส่วนแต่ขอกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า <coughs> ตัวเลขที่ท่านเอามารวมกันแล้วอ้างว่าเป็นเงินลงทุนมากมายมหาศาลนั้นเนี่ย ความจริงจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ อย่างน้อยสองรายการที่ท่านเอามาบวกนะครับ คือหนึ่งที่บอกว่าจัดเก็บรายได้เกินเป้าอะไรต่างๆเนี่ยแสนกว่าล้านเนี่ย ตรงนี้รัฐบาลไม่ได้เอามาใช้ในการลงทุนเพิ่มเติมนะครับจะเป็นการนับซ้ำกับตัวเลขอื่น และตัวเลขของเงินที่ยึดทรัพย์ได้ สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยครับเข้าคลังครับไม่ได้ออกมาใช้ครับเป็นการเสริมฐานะความมั่นคงทางการคลังของประเทศเท่านั้นเอง นอกจากนั้นเงินลงทุน ที่มีการดำเนินการทั้งหมดก็ไม่ได้ดำเนินการภายในปีงบประมาณเดียวด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ มาตรการต่างๆที่ท่านบอกว่าเป็นการบริหารที่ล้มเหลวเนี่ย ความจริงขณะนี้มันน่าจะพิสูจน์แล้วนะครับ <coughs> พิสูจน์แล้วก็คือจากลบ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการหดตัวของเศรษฐกิจที่รุนแรงมากต้นปีที่แล้วต้นปีนี้มันขยายตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องกู้เงินตามพรบ สี่แสนล้านบาท เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการที่มีการกู้ยืมเงินพิเศษมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วครับว่ามันได้ผล ส่วนสัดส่วนของหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นนั้นครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบกว่าๆเนี่ย ต่ำกว่าประมาณการ แล้วก็ถ้าใครติดตามข่าวสารใน เรื่องของเศรษฐกิจโลกจะพบนะครับว่าประเทศอื่นๆขณะนี้มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะที่อยู่ในระดับที่สูงมากครับอาจจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำซึ่งประเทศไทยไม่ได้เข้าสู่สถานการณ์เช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่าน่าจะเป็นการยืนยันถึงความถูกต้องของทิศทางการบริหารได้สุดท้ายครับ ท่านไปพูดเปรียบเทียบในเรื่องของกระทรวง ประหนึ่งว่ารัฐบาลไม่จัดความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจกับความมั่นคง ความจริงตัวเลขของงบประมาณแต่ละกระทรวงเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงแต่ละปีเนี่ย จะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักหรอกครับ แต่ถ้าอยากจะดูทิศทางอย่าไปดูสัดส่วนครับดูอัตราการเจริญเติบโต กระทรวงกลาโหมปีนี้เนี่ยได้งบประมาณเพิ่มเพียงร้อยละ สิบจุดหก ครับ แต่กระทรวงท่องเที่ยวเพิ่มร้อยละ สี่สิบสอง ครับกระทรวงพาณิชย์เพิ่มร้อยละ สิบหกจุดเก้า ครับ กระทรวงอุตสาหกรรมเพิ่มร้อยละ ยี่สิบจุดห้า ครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปตามทิศทางที่เราได้ให้ความสำคัญมากขึ้นกับกระทรวงเศรษฐกิจในการฟื้นฟูครับขอบพระคุณครับ